สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมนะฮะ ธรรมะคือ คือธรรมที่อยู่กับตัวเรานะฮะไม่ใช่ศาสนานะฮะผมจะบอก ไม่ใช่ศาสนาที่คุณกำลังหลงงมงายนะฮะ ก่อนพุทธเจ้าสมัยพุทธเจ้าเผยแพร่ธรรมไม่มีศาสนา มีแต่คำสอนนะฮะผมจะบอก เดี๋ยววันนี้ <coughs> ผม อยู่ที่นี่โคราชอีกวันพรุ่งนี้ผมจะกลับ เทพสถิตแล้วนะฮะ ก็เลยทำคลิปสักหน่อยเมื่อเช้าผม สอนคุณ คุณปา ข้ามประเทศเธออยู่อังกฤษ เธอฟังผมยังตื่นรู้หมดเลยนะ จากคนที่ มีอารมณ์ยึดมั่นถือมั่นพอฟังอาจารย์ไปจน เกิดอาการภายในอะไรบางอย่างก็ทำให้ตัวเองเกิดสภาวธรรมอุเบกขาวางเฉยขึ้นมา เห็น ความรู้สึก ไม่รู้อะไรบางอย่างที่อยู่ในกายเธอเนี่ย ฮะมันชา อืมมันวิ่งไปตามร่างกายผมบอกว่ามโนเมื่อเช้าผมปลดล็อกให้เธอนะฮะ <coughs> เธอใจเธอสงบนะทุกวันนี้เธอต้องขอบคุณผมมากนะฮะ ปีหน้าเธอมาเมืองไทยเธอน่าจะมา กราบอาจารย์ฟังผมจนพลิกจนตื่นรู้อะ เมื่อเช้าผมก็ไปปลดไปไปเปิดอีกด้านหนึ่งก็คือ ตัวกิเลสที่มันยังไปไม่หมดเนี่ยมันก็เลยวิ่งตามร่างกายเพราะมันสงสัยอยู่ข้อหนึ่ง ว่าตัวนี้มันถูกไหมก็โอเค นะฮะ สัจธรรมที่เผยแพร่เนี่ยผมบอกว่าผมตรัสรู้ธรรมนะผมตรัสรู้เรื่องมโนวิญญาณนะ นั่นแหละคือตัวกิเลสความหลงความมืดบอดอย่างนั้นน่ะ ตัวนี้มันกลัวผมนะ อืม มันไม่มี คำสอนหรืออะไรที่พวกคุณนั่นอยู่จริงๆหรอก พุทธเจ้าท่านก็สมมุติทุกอย่างแหละ ผมจะบอก พวกคุณน่ะมันหลงงมงายเอาเป็นจริงเป็นจัง พุทธวจนะยึดติดกันเป็นจริงเป็นจังพระสงฆ์พระสูตรมึงอ้างมาทำสากกระเบืออะไรตอนมึงไม่คิดมีพระสูตรไหมเวร แม่งโง่แล้วอวดฉลาดพวกมึงอ่ะ อืม มีหาอะไรหรอก อืม สิ่งพุทธเจ้าท่านอุปมาสมัยพุทธกาลท่านก็สมมุติขึ้นมาสอนองคุลิมานพยะแค่นั้นเอง เออพระองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เออพวกมึงไปตีความหมายเอา อืม คือตรัสรู้ความไม่มีอะไร พวกมึงเนี่ยโง่แม่งยึดพระสงฆ์พระสูตรอยู่นั่นแหละเวร ยึดมั่นถือมั่น อืม พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปสองพันกว่าปีแล้วพวกมึงก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่นั่นน่ะ เออมึงก็ตายไปรอนู่นน่ะ อายุคนมันสั้นนักแม่งโง่แล้วโง่ชิบหายเลยพวกมึงเนี่ย อืม พุทธเจ้าก็สมมุติปรุงแต่งคำพูดขึ้นมานะฮะ สมมุติภิกษุ ขึ้นมา สมมุติพระธรรมวินัยขึ้นมา มันมีความวุ่นวายในการปกครอง พระพุทธเจ้าก็เลยสมมุติมันขึ้นมาแค่นั้นแหละ เออ ทุกอย่างที่สมมุติขึ้นมามันยึดถือไม่ได้เวรมึงก็ยึดถืออยู่นั่นแหละ พวกมึงยึดถือจริงจังเหลือเกินเนี่ย พระสงฆ์พระสูตร พระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าพวกมึงยึดอยู่นั่นแหละหลักคำสอนเนี่ยยึดจนเหนียวจนมองไม่เห็นตัวเองโง่ ทั้งๆที่ทุกอย่างมันสมมุติอุปโลกขึ้นมาทีหลังเป็นภาษาขึ้นมาทีหลัง มึงทำตัวให้เหมือนเด็กอ่ะ อืม แต่เด็กแม่งโง่มันเลยบรรลุธรรมไม่ได้เพราะไม่มีปัญญาแต่ผู้ใหญ่แม่งมันรู้มาหมดแล้วเนี่ยเรื่องสมมุติแต่มันเรียนรู้มาหมดแล้วจนมึงทุกข์อ่ะมึงอยากออกจากสิ่งที่มึงสมมุติขึ้นมายึดถือนั่นแหละ เออ มึงไม่เห็นปรมัตถ์ไง พวกมึงยึดถือจริงจังพระสงฆ์พระสูตรก็เรื่องสมมุติเหมือนตำรวจทหารน่ะภาษาพูดภาษาเขียนพวกมึงมันโง่มองไม่เห็นตัวเอง พุทธเจ้าบอกสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจดีชั่วมึงไม่รู้ตัวเองหรือไง ฮะมึงรู้ก่อนคนอื่นน่ะ เออ พุทธเจ้าเรียกว่านั่นแหละปัจจตังรู้ได้เฉพาะตน มึงรู้อยู่แล้วมึงจะทำดีทำชั่วน่ะ อยู่ที่ว่ามึงเห็นตัวเองมากพอไหม มึงมึงก็หลงตามมันอ่ะถ้ามึงเห็นตัวเองไม่พอนะมึงก็หลง เออ เพราะองค์จึงบอกว่านั่นแหละปัจจตังมึงรู้ได้เฉพาะตนมึงคิดอะไรมึงรู้อยู่ดีอยู่แล้ว เออแต่มึง ไม่แจ้งกับมันแค่นั้นแหละ ผมถึงบอกว่านั่นแหละปัจจตังมึงรู้ดีรู้ชั่วอยู่แล้วมึงไม่เกรงกลัวต่อบาป อืมผลลัพธ์ที่จะตามมามึงก็ทำไปเลย นะฮะมึงก็พิสูจน์ตัวมึงเองอ่ะ มึงลองทำให้ดีสิ อืม ถ้ามึง มีสติปัญญามีใจที่เป็นกลางอยู่แล้วอ่ะ ดีชั่วมึงต้องรู้อยู่แล้ว อืมอย่าให้คนโง่มาควบคุมเรา อืม มีน้องคนหนึ่ง ชื่ออะไรวะอิสระเบ อิสอิส อิสระเบเบลเหรอ ฟังผมทาง YouTube นะฮะ เขาฝากมาขอบคุณผมมาผมขอขอบคุณพระบรมศาสดาพระพุทธเจ้าและขอบคุณอาจารย์วิทย์มากมากนะครับผมได้ค้นพบ ธรรมอันสูงสุดแล้วสิ่งนั้นปรากฏอยู่ตลอดแต่ไม่เคยเห็นผมได้เข้าใจเพราะคลิปนี้ของอาจารย์นะครับคลิปเขียนว่าอะไรวะ อนิจจังอนัตตาผมใส่เสื้อลายสกอตแขนสั้น ฮะ คล้ายๆเสื้อสงกรานต์ ความจริงมันประจักษ์อยู่ต่อหน้าพวกคุณนั่นแหละแต่พวกคุณมันโง่ไงมันหลงยึดเอาภาษาพูดภาษาเขียนยึดเอาตำรายึดเอาพระสูตร ยึดเอาการปฏิบัติ มันจะพลิกออกจาก สมมุติบัญญัติได้ไงวะพลิกออกจากโลกิยะได้ไงวะ เออ ยึดติดอยู่นั่นยึดจริงๆว่าเป็นพระเป็นโยมมันก็เหมือนตำรวจทหารน่ะเว้ย เออมันไม่แตกต่างกันหรอกคนบนโลกใบนี้แค่เปลี่ยนสีเสื้อ เหมือนวันนี้ผมใส่เสื้อลาย อ่าถ้าวันหนึ่งผมไม่ใส่เสื้อตำรวจแม่ก็คิดว่าผมเป็นตำรวจอีกไปใส่เสื้อทหารก็คิดว่าผมเป็นทหารอีกแค่นั้นแหละพอผมไม่ใส่ผ้าเหลืองมันก็หาว่าผมบวช เออมึงเชื่อไปแล้วในสิ่งที่เห็นน่ะ มึงไม่เห็นตัวเองไง มึงไม่เห็นความรู้สึกนึกคิดแต่มึงเชื่อความรู้สึกนึกคิดของมึงไง ไอ้โง่ ไอ้สัญญามึงจำได้มึงไปเรียนรู้พระสูตรมาหรือเรียนรู้พุทธวจนะอะไรมึงจำมาในสัญญาตอนแรกมึงรู้อะไรไหมกูถามตอนมึงเป็นเด็กมึงรู้อะไรไหมมึงไม่เคยรู้อะไรหรอก มึงมารู้ทีหลัง เพราะมีคนสอนมึงแล้วมึงยึดมั่นถือมั่น ถูกไหมมันยึดเข้าไปแล้วตอนนั้นเราเป็นเด็ก ยึดเอาทุกสิ่ง ทีนี้ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นของเราเนี่ยแหละมันก่อเป็นตัวเป็นตนของเรา มันเป็น ที่จะไปเกิดต่อไงมันต้องสร้างตัวตนไง เพราะเวลาจะตายมันจะทิ้งขันธ์ห้ามันต้องสร้างภพภูมิไปเกิดต่อไง นั่นแหละมันเป็นตัวเป็นตนของมึงอะ สัญญาสังขารวิญญาณอะ มันได้รวบรวมข้อมูลให้มโนวิญญาณเพื่อส่งส่งมโนวิญญาณไปเกิดต่อกูไม่ได้พูดเรื่องพุทธศาสนานะเว้ย กูกำลังพูดเรื่องธรรมะสัจธรรมคือ คือตัวมึงเองอะ อืม นั่นแหละ ทุกคนมันอ้างพุทธเจ้าอ้างศาสนาพุทธกูบอกว่ากูตรัสรู้สิ่งเดียวกับพุทธเจ้าตรัสรู้ กูก็มาออกมาสอนคนอย่างนั้นกูเห็นกลไกทั้งหมด พวกมึงอะหลงหลงอยู่ในนั้นอะหลงอยู่ใต้สัญญาสังขารน่ะ หลงอยู่ใต้ความรู้ล่ะแล้วก็ยึดติดคำสอนพุทธเจ้า เออ ช่วยมึงพ้นทุกข์เหรออย่างเก่งมึงก็หลอกตัวเอง ถูกไหมล่ะฮะ คิดดีคิดไม่ดีคุณต้องรู้อยู่ตัวเองอยู่แล้ว อืม แต่คุณออกจากมันไม่ได้เพราะอะไรใช่ไหมล่ะ ปะโธ ต่อให้มึงจำพระสูตรมึงจะอ่านพระไตรปิฎกทั้งหมดพันเล่มมึงอ่านไปเถอะ พระสูตรมึงจำไว้เถอะไอ้พุทธวจนะอะไรนะ อืม ปฏิจจสมุปบาทขันธ์ห้ามึงท่องจำไปเถอะมึงก็ได้แต่ท่องจำเวลากระทบจริงๆมันช่วยเหลือมึงไม่ได้หรอก พุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นพวกมึงเอาไปยึดถือภาษาสมมุติ หลง โง่แล้วอวดฉลาดพวกมึงอ่ะ จำมาเยอะเรียนมาเยอะ กูนี่แม่งไม่เคยจำเหี้ยอะไรเลย กูเห็นตัวเองเว้ยกูเห็นว่ากูหลง กูหลงคิดหลงปรุงหลงแต่งหลงสมมติบัญญัติทั้งหมดเลยมันพลิกไปอีกด้านหนึ่งนะเว้ย จากโลกิยะกลายเป็นโลกุตระเลยมันไม่มีอะไร อืมมันอยู่ต่อหน้าพวกมึงนะมึงไม่เห็นกันเองเฉยๆลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์วิทย์จึงชี้ไปที่จิตเลยกระตุกแม่กระตุกจิตกระชากใจให้มันหลุดออกจากมโนน่ะมโนมันชอบเกาะสัญญาสังขารวิญญาณเพราะมันยึดในสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็เวทนาอารมณ์ว่าเป็นมันไง พอมันไม่มีที่ยึดมันก็ละลายสิ ปะโธ เด็กๆในเรื่องสอนธรรมะนี่ ขี้เป็ดสำหรับกู อืมกูเห็นมันอย่างแจ่มแจ้ง แล้วกูจะบอกนะไอ้พวกที่ ยึดติดคำสอนพุทธเจ้านะยึดการปฏิบัตินะเชื่อเป็นตุเป็นตาเลยนะ อีก ขันธ์ห้า ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แบบความจำมึงอะปฏิจจสมุปบาทไปอย่างนั้นอย่างนี้การปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้พระสงฆ์พระสูตรหรือตำราหรือพระไตรปิฎกอย่างนั้นอย่างนี้กูจะบอก คนถ้ามันยังไม่เห็นแจ้งในธรรมอะประตูใจมันเปิด เอ่อ ใจมันเปิดประตูนรกรอตลอดอย่าประมาทแล้วกันกูจะบอก อืม อืม <laughs> พอกูพูดอย่างนี้ก็หาว่าทำไมยังมีอารมณ์โกรธฉุนเฉียวอยู่ นี่คือลีลาเว้ย นะฮะ ข้างในกูปกติเหมือนคนปกตินี่แหละนี่คือลีลาเหมือนนักแสดงอ่ะเคยเห็นนักแสดงไหม ฮะ มันเป็นอย่างนั้นแหละ พวกมึงก็ไม่เข้าใจบทแสดง มึงติดตัวละครไง ถูกไหมพอเจอนางอิจฉาไม่ชอบมึงก็เกลียดเขาพอเจอนางเอก มึงก็ชอบ มึงก็รักเขาเวลาเขาไปแสดงเป็นนางอิจฉามึงก็เริ่มไม่ชอบเขาโง่ อืมเป็นไงล่ะกูด่าว่าโง่เนี่ยเห็นใจตัวเองไหมล่ะ นี่แหละ ธรรมะ <laughs> มึงเห็นใจเมื่อไหร่มึงเห็นอารมณ์มึงเมื่อไหร่เนี่ยเกิดดับเมื่อไหร่ล่ะ นั่นแหละ ไม่ต้อง ไปไปนั่งดูมันหรอก กระทบอยู่ทุกวัน อืมไปยึดติดเอาคำสอนพุทธเจ้าไอ้เวรพุทธเจ้าก็ตายไปตั้งนานแล้วคำสอนพุทธเจ้าไม่มีกูจะบอกพระองค์ตรัสรู้เบื้องต้นก็คืออะไรอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้ความไม่มีอะไรยึดถือได้พวกมึงเนี่ยมันโง่ พระองค์ถึงเห็นแจ้งทั้งว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอริยสัจ จึงแจ้งในอริยสัจไง เห็นว่าจริงๆอ่ะมันก็เป็นไม่เที่ยงอนัตตาไม่ใช่ตัวใช่ตนอยู่แล้ว นี่ไง ในเมื่อมันไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวใช่ตน รูปก็ไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงความจำความคิดของมึงพวกมึงอะมึงยึดถือได้ไหมล่ะไอสิ่งที่มึงฟังมาแต่มึงยึดถือไง ยึดถือว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้าอย่างนั้นนี่พุทธเจ้าไปคุยกับองคุลิมาเนี่ยมึงมึงไปศึกษาตำราเลย มึงไปอ่านเอาหัวใจตรงนั้นนะพุทธเจ้าพูดอะไร พูดกับพยะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าชฎิลสามพี่น้องคณิกาเศรษฐี พยะ สุภัททะ แม่งโง่ชิบหายเลยพวกมึงเนี่ย เออต้องเจอกูฉลาดคนฉลาดแบบกูเนี่ยมาสอนธรรมะพวกมึงก็ยึดติดอยู่นั่นแหละ อาจารย์คนนู้นคนนี้หลวงปู่หลวงตาท่านสอนดีท่านก็ปฏิบัติดีปฏิบัติปฏิบัติเหี้ยอะไรมึงไม่ต้องปฏิบัติหรอก มึงไปทำมาหากินนู่นน่ะ มันอยู่กับตัวมึงไงมึงไม่เห็นหรือไง แล้วอย่างนั้นเขาจะบอกสติสมาธิปัญญาทำหาอะไร เขาก็บอกปฏิบัติ ไปนั่งทรมานตัวเองเหมือนฤาษีชีไพรเลย ที่พุทธเจ้าไปทำมาหมดแล้วเนี่ยพระองค์บรรลุธรรมไหมล่ะ เสียเวลาอยู่กับสิ่งนั้นมาตั้งหกปีอ่ะ พวกมึงนี่มันโง่ดักดานมึงไปเชื่อตำราที่เขาเขียน แล้วแม่ก็เอาคุณวิเศษไปให้พระเจ้า ยัดกล่าวตู่พระองค์พวกจังไรน่ะมันทำให้พระ มัวหมองให้พระองค์ ขณะพระเจ้าท่านปรินิพพานไปสองพันกว่าปีแล้ว อืม กูบอกว่ากูตรัสรู้เรื่องตรงเนี้ย เอออยากมาหากูนี่มาเลยเดี๋ยวกูจะชี้ให้พวกมึงเห็นว่า ไอ้สิ่งที่พวกมึงปรุงแต่งขึ้นมาทั้งนั้นแหละ มึงจำขึ้นมาถ้ามึงไม่จำอะไรน่ะมึงจะมีอะไร ไม่จำไม่ใช่ว่าคนโง่นะเว้ยไม่ใช่อัลไซเมอร์นะ มันมีสติปัญญาอยู่ แต่เขาไม่อมความรู้ ธรรมะจริงๆแล้วมันไม่รู้อะไรเลยของจริงนิ่งเป็นใบ สิ่งที่พูดได้เป็นเรื่องสมมุติมึงจะเอาอะไร พวกคุณนะมันหลงในเรื่อง สตอรี่เรื่องนวนิยาย ที่เขาแต่งขึ้นมานะฮะ มันไม่เห็นตัวเองไง กูอะเห็นตัวเองแต่กูเลือกที่จะพูดจาแบบเนี้ยเพื่อกระแทกพวกมึงอะ มึงเห็นหรือยังอะ ดีชั่วกับมึงอะคิดดีคิดชั่วสันดานตัวเองมึงคิดอะไรอยู่มึงโกรธมึงโลภมึงหลงมึงเคยเห็นตัวเองไหม นะฮะมึงเคยเป็นอิสระจากมันไหม มึงเคยอยู่สูงไหมปัญญาสูงสุดนะเว้ยปัญญากูกูเห็นทั้งหมด แต่กูเลือกที่จะแสดงละครอ่ะ เอออืม นะทำไมกูต้องทำตัวให้เป็นคนดี ในเมื่อดีกูก็รู้อยู่ชั่วกูก็รู้อยู่ มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย ใช่ไหมแล้วเรื่องอะไรกูจะไปทำชั่ว เพราะอะไรเพราะกูมีปัญญาไงทุกคนเนี่ยมีปัญญาอยู่แล้ว ไอ้คนไม่มีปัญญาก็คือคนโจรพวกปล้นเขากิน พวกไม่รู้จักทำมาหากินแค่นั้นเนี่ย เออพวก พวกอะไร พวกหลอกลวงเขานั่นแหละ นั่นแหละเขาเรียกว่าคนเลวคนชั่ว อืม ธรรมะจะให้พูดกี่ร้อยครั้งนะพวกมึงคิดปรุงมึงแต่งกันอยู่นั่นแหละมึงเลยไม่เห็นความจริงอันสูงสุด <laughs> อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณมึงเลยไม่เข้าใจกันไงมึงเลยไปยึดถือไอ้โภคียธรรมสามสิบเจ็ดประการไอ้โง่เอ้ย กูจะด่ายังไงดีวะ เออ พุทธเจ้าตรัส ตรัสรู้อะไรรู้ไหม อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณใช่ไหมกูถามมึงหน่อยสิ มึงไปตีความหมายเอาแล้วกัน มันแปลว่าอะไร เออนั่นแหละสูงสุด พระองค์เลยเห็นแจ้งในอริยสัจ เออว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อืมทุกคนมีแต่จิตมโนวิญญาณมันบัง มึงเนี่ยมึงมีอยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่มันไม่เคย มีอะไรเลยเนี่ยมันประจักษ์อยู่ต่อหน้ามึงแต่ขันธ์ห้ามึงนี่มาบังหมดเลย แล้วมึงก็หลงเนี่ยมาตั้งแต่เด็ก มึงพลิกกลับไปเป็นเด็กทารกแบบมีความฉลาดไม่ได้ไง นึกออกไหม เด็กเด็กมันไม่รู้อะไรหรอก มันเลยไม่สามารถที่จะมีปัญญาได้แต่ผู้ใหญ่มันรู้มาหมดแล้วแต่ จะกลับไปเป็นเด็ก อืม นะแต่มีปัญญา อืม เห็นตัวเองเพิ่มญาณขึ้นมาแค่นั้นเอง อืม คนที่แม่งมันหลงชิบหายไปป่วง หลงปฏิบัติหลงว่าเป็นเอาตายกับกับคำสอนพระเจ้าหลงยึดถือพระองค์จริงๆอะไม่ใช่คำสอนพระเจ้ามันเขียนขึ้นมาทีหลัง กูจะบอกพระเจ้าไปสอนองค์ที่มาเนี่ยพระองค์ไม่ได้พูดอะไรเยอะพระองค์ไม่บอกวิธีปฏิบัติหรือทำอะไรเลยพระองค์ไปสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยการแรกเนี่ยก็ไม่เคยไปสอนวิธีปฏิบัติอะไรเลยพระองค์พูดให้ ให้องค์ไอ้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี่เห็นตัวเอง เข้าใจในตัวเองเห็นแจ้งในตัวเองหลุดพ้นออกจากวัฏฏะสงสารในใจเนี่ย แค่นั้นเอง พระองค์ไม่ได้บอกไปนั่งดูลมหายใจไปนั่งสร้างกรรมฐานอะไรบ้าบออะไรเลย เออไอ้นั่นมันมีแต่ฤาษีชีพราหมณ์หรอก พวกโยคีฤาษีชีพราหมณ์หรอกที่ทำอย่างนั้นน่ะ เออ พระองค์ก็ไปทำมาหมดแล้วเนี่ย อืม มันก็ไม่เห็นมันที่มันจะเกิดปัญญาตรงไหนเลย เห็นไหมเข้าสมาธิก็เข้าไปจนสูงสุดอะ อรูปฌานถอยออกมาก็สงสัยเหมือนเดิมไม่เห็นจะเกิดปัญญาไปทรมานตัวเองเนี่ยมีสติอยู่กับการทรมานตัวเองอดข้าวอดน้ำก็เห็นไม่เกิดไม่เห็นจะเกิดสติปัญญาอะไรเลย เออพอไปพูดกับองคุลิมานพอเข้าใจทำไมมันบรรลุธรรมวะไอ้ไอ้องคุลิมานแม่งทั้งๆที่มันเป็นโจรพวกมึงรู้ไหมว่าเห็นไหมว่ามันสร้างบารมีอะไรมาบ้าง แล้วพวกมึงอะถือศีลกินเจมาเนี่ยเป็นคนดีมาเนี่ยบารมีมึงไม่พอหรือไง องคุลิมานแม่งไม่ได้บวชไม่ได้ทำหาอะไรเลยเป็นโจรเนี่ยไอ้พายะเนี่ยเรือแตกแล้วก็ไปใส่เปลือกไม้เขาเข้าเอาอาหารมาถวายให้เขาคิดว่าเป็นนักบวชแม่งก็หลอกเขาแดก เห็นไหม ทำไมคนพวกนี้มันบรรลุธรรมง่ายจังอะ เพราะอะไรอะก็เพราะพระเจ้าสอนเรื่องสัจจะความจริงอะที่อยู่ในตัวเรา ให้เราเห็นตัวเองแค่นั้นเอง ไม่ต้องปฏิบัติอะไรนั่งฟังหน้าสลอน ฟังอย่างใจสงบเห็นไหม ไอ้มหากัสสปะเนี่ยพุทธเจ้าชูดอกอะไรก็ไม่รู้มันบอกว่าดอกบัวในใจทำไมมันสว่าง ฮะ ทั้งๆที่พระเจ้าไม่ได้พูดอะไรเลย นี่ไง ผมถึงบอกว่า เฮ้ยคนบนโลกใบนี้แม่ง ธรรมะ เขาโคมันเลยน้อยไงเพราะมันค้นหาแต่สัญญามันไม่ได้ หาปัญญาที่แท้จริง มันเชื่อในสัญญาว่านั่นคือปัญญา มันเชื่อว่าต้องปฏิบัติต้องฝึกสติฝึกสมาธิ กูจะบอกสติมึงมีอยู่แล้ว แต่มึงขาดญาณ สติญาณ ปัญญามึงมีมาอยู่แล้วมึงรู้จักทั้งโลกทั้งหมดอะ ปวดขี้ปวดเยี่ยวเซ็นทรัลลาดพร้าว กรุงทงกรุงเทพไปไร่ไปสวนไปนาลูกผัวตัวเมีย มึงรู้จักกันมาหมดแล้วนั่นแหละคือปัญญา แต่มึงขาดญาณ อืม เนื้อไหม พวกมึงอะรู้ตัวอยู่แล้ว หายใจมึงก็รู้ไม่ต้องไปนั่งดูลมหายใจหรอกพวกมึงอะหนีไปหาความสงบ พอสงบแล้วก็ไฟใจฟูคิดว่าดีคิดว่าทางนี้ถูก เออไอคนโง่แม่งก็บอกว่านี่คือพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เรื่องอานาปานสติ พวกมึงอะหลอกลวงเขามึง ไม่พอแล้วมึงไปกล่าวตู่พุทธเจ้าระวังพวกมึงอะนรกจะกินกับบานพวกมึงหลังความตายนะเพราะมโนมึงยังไม่ดับมโนมึงอะมันยึดถือ อืมนั่นแหละมันกุมบังเหียนมึงหมดอะ กูเรียกว่าปรสิต นะฮะ มึงยังถอยออกมาจากมันไม่ได้หรอก มึงต้องเจออาจารย์วิทย์ คนแบบเนี้ย หน้าตาแบบเนี้ย บุคลิกแบบเนี้ย ชอบตำหนิชอบว่าคนนู้นชอบว่าคนนี้ เออชอบสวนทุกสำนักเอาก็ของมันไม่จริงอ่ะ ใครดีก็ดีไปสิคุณจะร้อนตัวทำไม ผมกำลังเผยแพร่ให้เขาโคเขามีโอกาสเพราะเขาไปขลุกอยู่กับขนโค พอเขาได้ฟังธรรมชนิดนี้ เขาโคเขาจะตื่น เขาจะตื่นจากการหลับไหลตื่นจากขนโค เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นเขาโคมันน้อย คนที่จะเห็นประโยชน์ของอาจารย์วิทย์ที่อาจารย์วิทย์มาพูดอย่างเงี้ย ฮะ อืมแต่คนโง่มันเยอะคนที่มันหลง หลงยึดมั่นถือมั่น <laughs> ความคิดมึงก็ยังยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เลยเวรเอ้ย เออ มันคือสภาวะธรรมทั้งหมด ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นมันมีอะไรยึดถือได้ในโลกใบนี้ เวลามึงจะตายมึงยึดถือความ ความอยู่ได้ไหม มึงบอกว่ามึงไม่ต้องตายเลย เวลามึงจะเจ็บจะไข้จะป่วย มันเป็นเรื่องง่ายๆแค่นี้ชีวิตพวกคุณน่ะแสนสั้นนะฮะคุณจะเสียโอกาส สิ่งที่พระเจ้าเผยแพร่มันอยู่ต่อหน้าคุณนั่นแหละแต่มันไม่มีใครชี้เพราะมันไม่รู้ไงมันโง่ ทางที่จะหลุดพ้นเป็นอิสระทางที่เกิดปัญญาหลุดพ้นออกจากอาสวะมันมีอยู่ผมเห็นมันอย่างแจ่มแจ้งเออผมบอกผมว่าตีนพูดก็ได้ไอ้เรื่องตรงเนี้ย เออ เพราะมันเห็นไง ผมเห็นโลกทั้งหมดอะผมเปรียบเสมือนดาวเทียมอย่างเงี้ย แล้วทำไมผมจะไม่รู้ล่ะ ก็ผมเห็นแจ้งไง ผมต้องกล้าที่จะประกาศทำไง ถ้าคนไม่เห็นแจ้งไม่กล้าประกาศได้ไงล่ะคนต้องพ้นอาสวะจากตัวเองต้องหลุดต้องจบกิจแล้วนะต้องพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้วนะ เหลือแต่ขันธ์ห้าอายตนะหกแล้วก็ปัญญา มาช่วยคนจุดช่วยคนแค่นั้นนะ มันเป็นถ้ายังไม่พ้นเนี่ยมันก็โอ้โหนรกเลยใครจะมามั่วใครจะมาพูดแม่งส่งเดชวะ เออไม่ใช่มานั่งคิดเอานะเว้ยธรรมะ มันต้องหลุดออกไปนอกโลกก่อนนะถ้าเป็น ถ้าเป็นอ่ะอยากเห็นโลกอยากเห็นโลกทั้งหมดมันต้องหลุดออกไปจากนอกโลกมึงอยากเห็นภพภูมิทั้งหมดมึงต้องหลุดออกไปจากภพภูมิก่อน ต้องเกิดอาสวัคยญาณก่อนมึงจะเห็นทุกทั้งทวีปเลย มึงต้องเป็นดาวเทียมก่อน อืม <laughs> แล้วการที่จะหลุดออกไปเนี่ยมันไม่ได้หลุดง่ายๆเพราะมันมีแรงดึงดูดของโลกอยู่ เออมันมีแรงดึงดูดของมโนวิญญาณอยู่ เออการที่จะดึงออกมาเป็นญาณเนี่ยเกิดปัญญาชนิดเด็ดขาดแล้วตัดภพภูมิ ระหว่างโลกียะกับโลกุตระออกจากคันเนี่ยระหว่างสมมุติบัญญัติกับปรมัตถสัจจะได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ต้องเจออาจารย์วิทย์เท่านั้นเองสไตล์แบบเนี้ย อืมไม่ต้องใส่สีอะไรหรอก แล้วแต่กูจะใส่กูพอใจใส่สีไหนกูใส่สีนั้นบางวันกูใส่ผ้าขนหนูมาบรรยายธรรมด้วยพวกมึงไม่เห็นเฉยๆ อืม บางทีกูนอนใส่กางเกงในกูตื่นขึ้นมากูหงายกล้องขึ้นฟ้า ถ้ากูจะถ่ายท่าที่กูใส่กางเกงในกู กลัวพวกมึงรับไม่ได้ อืม ธรรมะมีอยู่ตลอดไหลอยู่ตลอดอาจารย์วิทย์น่ะ ไม่มีขีดไม่มีการจำกัดไม่ต้องมานั่งคิดปรุงแต่ง พูดเมื่อไหร่ก็ได้หมด อธิบายได้สารพัดเขาเรียกว่าปฏิสัมภิทาญาณเว้ย เมื่อปฏิสัมภิทาญาณจริง เต็มฤทธิ์ทางวาจาคนฟังผมก็ตั้งมั่นได้หลุดพ้นได้นี่ไง ช่วยชี้คนก็หลุด ไม่ได้มานั่งสร้างวาทกรรมสร้างสตอรี่ พูดจาเพราะๆหวานๆให้คนมาติดตามสร้างคอนเทนต์ ไม่ใช่กู กูต้องการเอา ธรรมะที่มันมีความศักดิ์สิทธิ์นี่ให้คนฟังแล้วให้เขาตื่นจากการหลับไหลให้เขาหลุดพ้นนั่นคือ สิ่งที่กูจะทำ ไม่ใช่มานั่งพูดจาเพราะๆกูด่าแม่งไปเลย เออใคร ยึดถือก็ร้อนตัวไปมันก็ทุกข์ของมึงเองอ่ะ มึงไม่รับก็จบ เออ ให้คนที่เขา ค้นหามาหมดแล้วเขาไม่เจอเนี่ยให้เขาได้ฟัง นะฮะพวกพวกมึงก็ไม่เกี่ยวกูอยู่แล้วธรรมะมีเยอะแยะ เออมึงไม่ชอบกูมึงก็ไม่ต้องดู เออ พวกกูรอสิ <laughs> รอแบบขี้เหร่มึงเคยเห็นไหม โอเคนะครับคลิปนี้ อืมธรรมะผมก็เป็นแบบนี้แหละ ผมให้พวกคุณเห็นตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ แล้วแต่บางวันผมก็พูดเพราะบางวันผมก็พูดแม่งมั่วไปหมดน่ะ พูดไปอย่างนั้นน่ะ ให้พวกคุณได้เห็นตัวเองว่าคุณคิดอะไรอยู่คุณปรุงแต่งอะไรอยู่ นะฮะ แต่มันมีสิ่งหนึ่งนะเว้ย ที่อาจารย์วิทย์ยิ้มอยู่ในใจว่าคนแม่งมาติดสิ่งนี้แหละ <laughs> ทำยังไงจะให้เขาประจักษ์แจ้งแล้วเขาหลุดพ้นออกมาจากความหลงของเขา นะฮะ เออที่นี่ที่เดียวออิสระถอยให้สุดหยุดให้เป็นเห็นให้ได้ สอนให้จบไม่ได้สอนให้จำ สอนไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาแต่กำลังสอนเรื่องพุทธะพุทธภาวะ สองฝั่งสูงสุดนะฮะ คุณหนีจากธรรมคู่ไม่ได้นะฮะคุณต้องหลุดพ้นออกจากธรรมคู่โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ เบอร์โทรของอาจารย์วิทย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่อ้ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ ใครอยากจะสนับสนุนสร้างสถานธรรมเทศสถิต เบอร์โทรนี้เลยครับแล้วก็เบอร์โทรคุณบัวศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก แปด เก้า หก เจ็ด สี่ นะฮะ มันมีไอ้จังไรคนหนึ่งมันบอกว่าสร้าง สร้างสร้างสถานสร้างสถานสอนปัญญาก็เป็นกิเลสก็พวกมึงคิดส้นตีนเหี้ยอะไรของมึง เอาตีนตบปากแม่งทักทีคนพูดแบบเนี้ย สมองหมาปัญญาควาย กูไม่ได้สอนให้คนปฏิบัติถ้าปฏิบัติน่ะคือกิเลส มึงต้องมีบ้านอยู่ใช่ไหมอย่างนั้นมึงก็ไปนอนตากอากาศสิไอ้เหี้ย เนี่ยมึงไปนอนเนี่ยกลางแจ้ง มึงไม่ต้องสร้างบ้านอยู่หรอก มึงนี่โง่ชิบหายโง่แล้วอวดฉลาดไอ้เวรงั้นก็จบแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับขอโทษทีนะวันนี้คำหยาบมันเยอะ อืมแต่มันเป็นสิ่งสมมุติใครจะเกลียดก็เกลียดไปเลย